ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเองทางแอปแดงเด้อพี่น้องเด้อ ทางไว้ที่แอปแดงเฮาอีสานบ้านข่อยเองกดไปเลย เฮาก็ไปได้หม้อแบตมา ลืมหม้อแบตไว้สหกรณ์ จากตี 2 ก็กลายเป็นตี 3 กว่าพี่น้องผม เอ้า ไปลุยกัน หลังจากมื้อนั้นที่เฮาพ้อฮอยเลือด เฮาลืมยามเบ็ดอีกสองสามหลังแม่นบ่ เฮาก็แล่นเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่าวมีบ่น่ากระทำ นี่ล่ะ เขาว่า พอคันเฮาจิตตก ขวัญเสีย มันสิเฮ็ดให้เฮาลืมทุกอย่างแล้วก็แล่น อย่าเฮ็ดอีกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดอีก ไปยามกัน หลังใดวะ อยู่ทางใดล่ะพี่น้องบาด อุ้ย เห็ดเต็ม เห็ดเต็มเลย แต่บ่เอา เห็ดเต็มเลย แต่บ่เอา ไปยามเบ็ดกัน หลังแรกที่มันหลุดไปยามหลังที่ในที่สุด เลิกกว่าหมู่พี่น้อง มันสิร้อนส่ำใดวะ มันอยู่หม่องใดล่ะหลังที่สองพี่น้อง มันอยู่แถวนี้ล่ะ ก็คาดว่ามื้อนั้นคงจะบ่มีหยังเกิดขึ้นละบ่าวมีว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบอกว่าถืกอะ มันหมุนไปแล้ว หลังที่สอง เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ มันอยู่ข้างโพนนี่พี่น้อง อยู่ข้างโพนนี่ จำโพนได้บ่ แล้วก็ที่เชียร์ไม้หลายๆ บ่าวมีบอกว่าเชียร์ไม้หลายๆ นี่ พี่น้องจำโพนได้บ่ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 โพน ว้าว ว้าว โอ้ย ลืมมายามมื้อเดียวฝนตก โอ้ย พี่น้อง ไก่ป่ากับคันพอไก่ป่า พี่น้องสังเกตใบไม้บ่ จากที่ใบไม้หลายๆ จังซี่ นี่ใบไม้หลายๆ จังซี่ แปนเลยพี่น้องผม แปนเลย โอ้ ว้าว เชียร์ไม้ของมุนมีตีแหลกไปเบิดเลยพี่น้องผม ตัวอีหยังวะพี่น้อง โอ้ย มีแต่เชียร์ไม้เต็มเลย แล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ ไม่กอด พอฮู้แล้วเด้ อีหยังถืกพี่น้อง บ่ามีฮู้แล้วเด้นี่ เยียะตับกับม้ามงัว ตับงัวนี่ พอฮู้เลย มันต้องแล่นเกี่ยวได้อะ มันต้องแล่นเกี่ยวขึ้นไปจั่งซี้ได้แม่นบ่พี่น้องว่า มันต้องแล่นเกี่ยวขึ้นไปจั่งซี้ได้ ละมันจั่งสิเกี่ยวเชียไม้ เห็นบ่ เป็นฮอยเลยอะ เป็นฮอยขูดอะ มาจั่งซี้จั่งซี้ มันต้องหมุนไปหมุนมาอยู่จั่งซี้นะ มันต้องหมุนไปหมุนมาอยู่จั่งซี้นะ พี่น้องว่าอีหยังนี่ คืนเดียวดิ ผ่านมาคืนหนึ่ง บ่าวมีลืมแม่นบ่ ตอนที่แล่นนี่ ขวัญเสียนี่ล่ะ ประเด็นสำคัญของมัน ขาดพี่น้องผม ขาด บ่อยู่ไว้เสียกนี่ บ่อยู่พี่น้อง เสียกนี่เอาบ่อยู่ ของเชียไม้หมุนไปเบิดเลย ตัวอีหยังวะ ตัวอีหยังวะ ว้าว แค่หลังนี่ก็ร้อนแล้วอะ เอาซ้ำนี่พี่น้องผม อีหยังวะ ต้องได้หาเบ็ดมาใหม่เด้นี่ ขาดแหม บ่าวมีมั่นใจอยู่อย่างเดียวคือ เอาตรงๆ คันเป็นลักษณะนี้ พี่น้องว่าไง บ่าวมีว่าเป็นแฉน้อย หรือจระเข้น้อย พี่น้องว่าบ่ จั่งใดก็เป็นแฉน้อย เพราะว่าลักษณะการกินนี่มันสิเลือด สวบแล้วก็เลือด คันเป็นแฉ แฉน้อยพี่น้อง แล้วก็สิขูดไปขูดมาได้แนวนี้ เป็นคืนขนาดนี้ก็สิเป็นอย่างเดียวนั่นล่ะ บ่ได้มาคืนหนึ่งพี่น้องผม คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งนั่นแหละ แปนเอิดเติด คันมาทันได้โตล้านเปอร์เซ็นต์ ว้าว ซ้ำนี่พี่น้องผม จังบักสังเลยนะ โอ้ ว้าว พี่น้องสังเกตหยังบ่นี่ หลังจากที่แห้วพานทือได้ดีด หลังจากที่แห้วพานทือได้ดีดเนาะครับเนาะ นี่แห้วพานทือ แล้วมันมีอีหยังแปลกๆเกิดขึ้น บ่าวมีก็บ่มายามอีกจักเทื่อไม้นี่ เนี่ย มันเป็นป่องลงไปจั่งซี้พี่น้อง นี่ มันเป็นป่องลงไปจั่งซี้ แล้วมันแปนนั่นท่าน้ำ เดี๋ยวเฮาลุยไปเบิ่งเลยว่ามันอีหยังเกิดขึ้น นี่ มันเป็นทางเที่ยว พี่น้องสังเกตบ่ ไปเบิ่งกันพี่น้องผม แม่ง คิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแนวนี้ บ่าวมีคิดไว้แล้วเด้ทีแรกว่ามันต้องมีอีหยังจักอย่างหนึ่งที่เป็นโตแล้วก็เฮ็ดให้เฮาไอ้นี่ได้ เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่ามันต้องมีอีหยังจักอย่างอะ บ่าวมีคิดไว้ มาเบิ่งกัน มันสิแม่นความบ่าวมีคิดบ่ นี่ละมาเดึกๆ มาฟังตรงข้าม มาฟังน้ำแล้ว โอ้ my god ว้าว นี่เป็นท่า พี่น้องคิดคือบ่าวมีคิดบ่ พี่น้องคิดคือบ่าวมีคิดบ่ พี่น้องคิดคือบ่าวมีคิดบ่บาดนี่ นั่น ป่อง นี่ป่อง นี่ พี่น้องคิดคือบ่าวมีคิดบ่พี่น้อง สุดยอดว่า นี่ท่า บ่าวมีหาอยู่ดิ ดนอยู่ กว่าสิพ้อท่าน้ำนี่ บ่าวมีว่ามันต้องมีป่องลง พี่น้องว่าฮอยอีหยัง พี่น้องว่าฮอยอีหยังนี่ นี่บ่าวมีคิดอยู่เด้ มันเป็นท่ามา นี่ นี่ นั่น ป่อง พรานทื่อคิดถืกแล้ว แต่ว่าเฮาหาป่องมันลงบ่ได้พี่น้อง เจอพรานทื่ออีกรอบ ในที่สุดก็เจอตัว พี่น้องว่าอีหยังเอา มึงอย่าเจอบาดนี่ บ่าวมีเพียรพยายามมา คือย่านถืกด่าน่ะ เพิ่นสิว่าสร้างคอนเทนต์ เพิ่นสิว่าสร้างคอนเทนต์ ก็เลยพยายามให้มันแน่ใจอ่ะ เกิดว่าบ่าวมีนำมาจังซี่ล่ะ นี่ นี่เป็นท่าขึ้นไปเห็นบ่ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ส่วนพี่น้องคิดว่าอีหยังนี่ บอกบ่าวมีมา ส่วนในโตบ่าวมีค่อนข้างมั่นใจเกือบ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะว่ามันคืออีหยัง เกือบ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วว่ามันคืออีหยังพี่น้อง มันบ่แม่นฮอยหมาแน่นอนนี่ หรือแม่นอยู่บ่าวมีก็บ่ฮู้ ขอบคุณครับ เจอกันพี่น้องผม สนุกแน่ EP ต่อไปเดือด